เอาอะไรครับเนี่ย
Destroy the objective. Bomb acquired.
วิ่งตรงไหนครับท่าน
วิ่งมา
Bomb dropped.
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
We got the bomb.
อืมเก็บบอม
Enemy in sight.
It's all up to you now.
โอ้โห
Finish the mission.
แหม่หันไม่ทัน
I'm hurt!
ฮิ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 มีการนี้เล่นยากไหมใน iPad เออเนี่ยเห็น ผมดูปุ่มไหม
Targets in sight!
ต้องมานั่งปรับปุ่มตลอดเวลาเนี่ย ลำบากไหม
Lost that round, but it's not over yet.
อันนี้หาปุ่มไม่ค่อยเจอ
Ready up.
นะครับ อืม ปิดเปิดไหมเพื่อน เบสแมปโบเออเบสแมปครับ
Destroy the objective.
เล่นไม่เป็น
Bomb acquired.
ระเบิดมุมอะไรไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้
Get down! Sniper! Sniper! Targets in sight! Cover me. Reloading.
โอ้โหจบละ
I'm
We've lost the bomb.
เอ้า
Last man standing. Finish it.
แล้วแม่งไม่ตายได้ไงอ่ะ
ตังหมดครับตังหมดไม่มี
Enemy in sight! Changing mag!
ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> วันนี้มันแบบอะไรเนี่ย
I'm hurt!
ไอ้แบบตอนมันเป็นแบบมืดๆใช่ไหมแต่อันนี้มันมาเป็นแบบตอนเช้าตอนกลางวัน แบบนี้นะ เบสแมปเบสแมป
We got the bomb.
อืม โคตรนานเลย <laughs> วิ่งวนกันแบบนี้
Reloading.
มีเสียงเท้า
Bomb dropped.
อืม
We lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Let's go, let's go!
อะไรครับเนี่ย
Destroy the objective. Bomb acquired.
เขาเป็นอะไรกันเหรอ ตรงนู้นแตก
I'm hurt. Contact with enemy. Get down, sniper!
We've lost the bomb.
โอ้โหแต่ไหนนี่ว่า
Enemy contact.
ไซส์ไหนเนี่ยไซส์ A อ๋อ
Get down, sniper!
นี่ไซส์ A นะ อยู่บนบ้านเลย ตายละ
It's all up to you now. Finish the mission.
ว่าละ
We got the bomb.
โอ้โห map แบบ อืม <laughs> คือไอ้ส ไน
Bomb has been planted.
สไนดักมุมนั้นอะ บอกเลยว่าแบบอีอย่างอะไรโอ้โหกว่าจะเข้าไปได้
Targets in sight.
ด่านคือแบบว่า
Enemy contact.
Nice work. Get ready for the next round.
Let's go, let's go!
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาเหยียบเธอไหมตัวเองตายอ่ะ
Destroy the objective. Bomb acquired.
เหมือนเดิมกันนะ ตรงไหนมันปีนไอ้ตรงไหนมัน
Changing mag. Cover me.
วะ
Enemy down.
มันมาตรงนี้เข้าไปอีกมันมาตรงนี้หนึ่ง
Reloading.
ขึ้นขึ้นไปบน
Bomb dropped.
อือหือ
Last man standing. Finish it.
เอาอีกละเกมอะไรไม่รู้จักจริง เออแต่
Lost that round, but it's not over yet.
<laughs> ทำไมฝั่งนู้นมันดูแบบ
Ready up.
อะไรครับเนี่ย ไอเราก็ยังไม่รู้แบบมุมอะไรเลยเออแม่งยิงตรงไหนวะ
Defend the objective. The enemy has the bomb.
เดินทางแอบตายหมดก็ได้นะใครจะไปรู้ เพราะตรงนู้นก็มีบ้าน ตรงนี้ก็ไม่รู้หนูที่ยัง
The bomb has been planted.
อ่าตรงนี้ของเอนะ โอ้ แล้วเพื่อน โอ้ เพื่อนอยู่นู่นเลยเหรอ โอ้โห
You were the last one. Complete the mission.
อ่าสุดยอด เอ้ย เราไปทางนี้ดีไหม กลับมาไหม สไลด์ไปแล้วอะ ไม่กลับมาหรอพี่
Enemy contact.
อ่า รอดัก <laughs> แล้วก็เจอ เอ้ยหน้านี้มันทะลุไปนี่ เอ้ย ข้างหน้าเลย อ๋อนี่
Enemy down!
โอ้โห งัดแต่หัว ตรงนั้นมันยิงทะลุได้ ไหม
Lost that round, but it's not over yet.
<laughs>
Ready up.
อะไรครับเนี่ย
Defend the objectives.
อะไรอะ
They have the bomb.
เล่นไปเล่นเล่นมานี่เริ่มมีคนพิมพ์เยอะ คือ มาแอบได้
I'm
อ๋อ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้มัน
Bomb has been planted.
Contact with enemy.
เล่นที่เดิมเพราะข้างในอันมันได้นะ แล้วไอ้ตรงนี้มันทำอะไรได้บ้าง
Tango down.
แล้วบน
It's all up to you now.
หลัง
Finish the mission.
<laughs> วิ่งมาไม่ได้ยินเสียงเฉย เสียงปืนบังเยอะอ้าว
Target's in sight.
อ้ายถ่ายคลิปยัง ไปผมทำตั้งนานแล้วได้แต่เป็นแบบกลางคืนกลางคืนอ่ะ
Defend the objectives. They have the bomb.
ไหนทำคอนเทนต์งั้นผมก็จะตามคุณด้วย ตามไปตายเนี่ย เดินเดินเอาก็ได้ ด่าตั้งใหญ่ เดี๋ยวก็เจอกันง่ายๆอยู่แล้ว คุณรอ โอ้ยแม่งมีตัวอะไร
Reloading! Cover me!
เอ ที เค ไปก่อน โอ้โห ถูก
The last spotted. Complete the mission.
Need backup! Sniper! Get down, sniper! Sniper eliminated!
เล่นตรงไหนมา
Enemy contact!
The enemy has the bomb.
Frag!
ก็จะบอมตกเลยนะอ๋อแล้วอะไรมันอะไรอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ่อ
The bomb has been planted.
โอ้โหนู่นเอ๊ะมันมันปลาอะไรวะมันปลาอะไรรอรอดูก่อนรอดูอะไรอ่ะเอ้าได้ยินเสียงปลาแล้วหายเนี่ยอยู่ตรงนั้น
Enemy down!
พูดเลยไหมอ๋อหมดแล้ว <laughs> เออไอก็หายอยู่
Bomb defused.
แม่งดีเลยจัด
Nice work.
อ่า
Get ready for the next round.
<laughs> หรือว่าจะปาระเบิดอะไรได้อีกโอ้โห
Defend the objective. They have the bomb.
เมื่อกี้มันดีเลยอ่ะไอตัวแบบคิวท้ายผมนึกว่ามันเหลือสองไอก็หาอยู่ไม่หายไปไหนไปผมผม
Targets in sight.
งงเล่นเล่นตรงไหนโอ้โหตรงนี้เหรอเปาะแปะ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 แปะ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 ไม่ขึ้น
Enemy down!
เอาละเอาละยิง ว่าว
The bomb has been planted.
I got shot! Changing mag, cover me!
เอ้ยเอามุมนี้ อืม
It's all up to you now. Finish the mission.
อืมอืมสวัสดีโอ้โหไม่ใจเลยไม่ใจเลยอืม
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ปืนปืน เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ไม่ใจแล้ว เอส เอ็ม จี นายมันต้องไทยยี่ห้าแล้วเดี๋ยวนี้
Defend the objectives.
เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์เขาไปเล่นกันแล้ว
The enemy has the bomb.
อ๋อ เอาเอาปืนไทยมาคุมเอได้ไหมเนี่ยอือหือโอ้โห มีคนปาระเบิดไหม
Targets in sight.
ปาระเบิดไปให้หมดเลย
Changing mag.
แตกหนึ่งสวยไหมสวย
Changing mag. Cover me.
You were the last one. Complete the mission.
ขอแอมอันนี้ แล้วกัน
The bomb has been planted.
ไม่มีอ่ะ เอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดนได้ไง
Need backup. Headshot. Contact with enemy. I'm hurt. Ah!
โอ้โหแต่งไงนะ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
สไนรู้สึกเป็นชาร์จจัด
Defend the objective. They have the bomb.
หรือว่าเราไม่ชินเป้าน่าจะไม่ชินไป เลยคนนี้แบบนั้นแหละนั่นแหละเออสไนยิงเออวันกับนายแบบนั้นแหละแบบนั้นนะครับเออ
Targets in sight.
The bomb has been planted.
ไม่ทางนี้มันได้ไหมนะไปเหลือตัวแล้วคนแรกไปแล้วเออเออ
Bomb defused. Nice work. Get ready for the next round.
<laughs> เมื่อกี้ไปกับบีคุ้มจัดสไนมันยิงไม่โดน
Destroy the objective. Bomb acquired.
ถ้าไหนยิงโดนนี่โอ้โหไปแล้วทำไงได้ครับเนี่ยแล้วตรงนี้มันเฮ้ยมันมีมุมเว้ยมันมีมุมตรงนี้ตรงนี้มีมุมแต่ตรงนี้พอได้ตรงนี้พอได้พอได้มากๆเลย
Targets in sight.
เอ๊ะตรงนี้มัน
Enemy contact.
เออมันเหมาะจะยิงได้ปะสองตัว
Enemy down!
อะไร
The bomb has been planted.
<laughs> ไม่มาทางนี้ซะด้วย
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective. We got the bomb.
แล้ว เดินไง ที่เดิมอะ
It's in sight.
เอาวะเจอไหมอะตรงผมขึ้นได้ใช่ไหมตรงขึ้นได้
I'm hurt.
ต้องบอมเอจะมานะ
Get down, sniper!
เออใช่เลย
Enemy co-
ทาง
Need backup. Reloading!
I got shot! Changing mag. Reloading, cover me.
Sniper!
ไม่เอา
Enemy in sight! Enemy down!
Nice work. Get ready for the next round.
เรียนใกล้ๆเป็นว่าง่ายเลยจับไทยตรงกระเปินปั๊บ
Destroy the objective.
หมาจริงๆ
Bomb acquired.
<laughs> เอาปืนปลดหอก
Target down!
ยังไม่มา
I'm hurt!
ว่าไปอยู่ซ้ายนู่น
Enemy down! Reloading. Cover me.
Tango down.
อืมซ้ายแตกยัง